สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องขวัญ Khongkwan kingdom นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิว ของเนเน่จัง เห็นไหมไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็มีอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วก็เราจะมารีวิวกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีนะคะ นะคะเป็นเนเน่จังในกล่องนะคะ จะมีเนเน่จัง ชุดอันนี้มีชุดมานะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ มันมีชุดให้หนึ่งชุดก็คือชุดนี้ แล้วก็เป็นผ้าห่มค่ะอยู่ในเซตเลยนะ หวีพร้อมกับกระจกหน้ากระต่าย ก็จะมีหมอนนุ่มๆค่ะ ก็จะมีเหมือนใบอะค่ะ เป็นใบเป็นใบมาให้นะ เห็น นี่เราอยากได้เราอยากได้อันนี้กับอันนี้แล้วก็ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้เราอยากได้หมดเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ แม่บอกว่าถ้าเป็นเด็กดีแม่จะซื้อแมวจังมาให้อีกตัวนะ นี่ด้านหลัง รายละเอียดก็อยู่ตรง Facebook กับ ไอ จี นะคะ น่ารักมาก แล้วก็ ช้อน พุดดิ้ง นมค่ะ มาเรามาเล่นกันเลย คืนนี้แน่จังนะคะ ขอบพี่ของขวัญสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ ขอกินข้าวนะคะในเน่หิวข้าวนะคะ ในเน่ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วเห็นไหม เพื่อผ้ากันเปื้อนมันติดกับตัวเลยนะคะ แล้วก็ นี่ พุดดิ้งค่ะ ต้องคว่ำก่อนนะแล้วก็กดตรงนี้ บะ เอาช้อนมาก่อนค่ะ คือแบบเหมือนจริงมาก นี่เข้าไป ตักพุดดิ้งออกมาแล้วจ้าตักบอกมาก็จะเป็นแบบนี้ กินได้เลย หาย คืออย่างนี้นะคะ คือเวลาเราเอาไปมันก็จะ ตักออกมาแล้วจ้า แล้วเวลาเรากินนะคะเวลากดเข้าไปนะอันนี้มันก็จะเด้งเข้าไปใหม่มันก็จะเหมือนกินหมดนะคะ คือแบบเหมือนจริงมากเราเล่นสนุกมาก นี่เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง เห็นไหมหมดแล้ว คือแบบฝาน่ารักมากอะ ฝาค่ะ คือแบบมันน่ารักมากอะทุกคน อันนี้คือ ช้อนกับพุดดิ้งนะคะแยกกันนะคะของในเซ็ตก็จะมีแต่ของในเซ็ตก็จะมีอันนี้ อันนี้ อันนี้โอ้ โดนหัวหมดเลย อันนี้ แล้วก็อันนี้แล้วก็ผ้าอันนี้ค่ะ ผ้านี้แล้วก็ตัวนี้เองตัวนี้แยกนะ เราจะเอาเข้ามาอยู่ในเซ็ตเดียวกันเลยนี่อันนี้คือนมนะคะ นม ทุกคนดูนะอันนี้คือแบบนมยังเต็มอยู่เห็นไหมนมยังมีอยู่เลย พอเรากินไปอึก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  มันหมดค่ะเพราะว่าคือข้างในเห็นมันมีหลอดใช่ไหม ข้างในมันมีหลอด เดี๋ยวโฟกัสที่หลอดที่ เออโฟกัสแล้ว เห็นไหม ก็เหมือนเวลาน้องกินค่ะอึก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  อึกอึกอึกนมก็จะหมดแล้วนมมันจะเข้าไปอยู่ในหลอดนะคะบางบางครั้งนะ บางครั้งนะแล้วก็ อันนี้ เผื่อบางทีมันก็จะเข้าไปอยู่ในร่องบ้างนะคะ กินเอาเข้า นมหมดแต่ถ้านมหมดอันมา ทุกคนนะนี่คือนมหมดอยู่ นี่เราก็จะมาหวีผม ให้น้องกินนมเลย คือตุ๊กตานี้สามารถหลับตาได้นะคะ อาบน้ำได้ และสำคัญเป่าผมได้ อืม อืม อืมไม่จ๋า นี่พอกิน นมหมดเติมนม นมหมดเติมนมเติมหมดเติมนม แล้วก็เวลาเขานอนนะคะคือนอนนอนสำหรับเราได้นะคะ ตุ๊กตาเนี้ยมันแข็งแรงนะคะ กินได้ มองหน้าเรานั้นเราเป็นเน่ๆจังสวัสดี ไม่เลยคะ นี่คือแบบตุ๊กตานี้มันแข็งแรงทนทานนะคะ ขยับไหนก็ได้ มันไม่เหมือนตุ๊กตาบายนะขี้เกียจใช้ขาตั้ง มันต้องใช้ขาตั้งนะ เวลาน้องนอนเอาหมอนเลย หมอนมาวางไว้แล้วก็เอาตัวน้องเนเน่จังนอน อย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าห่มค่ะ ห่มไปเยอะ เห็นไหม คุณน้องผมขยับไปไหนได้ นี่
นานยัง นานยัง กี่นาทีแล้ว
หกนาที นี่นะ แบบเป็นเหมือนผ้าคลุมทำการทำอาหารได้เลยดูดิ ผ้าคลุมทำอาหารโปเตโต้คอนเนอร์ <laughs> นี่ มาเล่นละครกันเลยค่ะเลย อีกตั้ง อีกตั้งสิบนาที นี่ พี่ของขวัญอยากกินข้าวอยากกินข้าววันนี้มีอะไรกินบ้าง เนเน่หิวข้าวใช่ไหมคะ พุดดิ้งจ้า ช้อนจ้า แล้วก็นมจ้า กินพุดดิ้งก่อนเอาพุดดิ้งไว้ใส่นมดีกว่า จะได้หวานหวาน ใส่เข้าไปเลย มันไม่หอม แล้วก็ เล่นไปเลย แล้วก็เอาเข้าไปแล้วก็เอาออกคือเอาช้อนนะคะเข้าไปตรงนี้ แต่ถ้ามันติดดึงออกเลย ไอ้เนี่ยจังกินข้าว ตั้งหนา อ่า อืม กินนมแล้วก็หลับ แต้งแต่งตัวไปโรงเรียนใช่ไหมคะเนเน่เดี๋ยวเนเน่ต้องหวีผม ผมข้างหลังเรียบเนียนเชียบเลย ผมหน้าม้า เหมือนเราเลยอะ แล้วก็มีผมกัน อืม เหมือนกันไหม แม่ค้าเหมือนกันไหม
หน้าหน้าม้าแหว่งอะต้องหวีตรงๆหน่อย
<laughs>
เออเอาผมข้างๆออกด้วย
หวีผมไปโรงเรียน โอเคนะคะขอตั้งคำถามก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปดูชิ้นต่อไปนะคะฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามช่องของกันคิงเดิมนะคะให้เวลาห้าวินาทีห้า สี่ สาม สองหนึ่งศูนย์หมดเวลาโอเคมาเล่นกันต่อ
หยุดยัง นานเกินไป
ตอนนี้นะคะก็ขอบ๊ายบายนะคะขอมีคำถามนะคะ อันนี้นะคะ ซื้อได้ที่ทอยอาร์ตนะคะ ซื้อได้ที่ทอยอาร์ตมันน่ารัก ขอทำนะคะ ของของที่แยกเซตนะคะคืออะไรนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย